สวัสดีครับ ผมอู่ช่างต่ออ่างทองนะครับ วันนี้มาตอบคำถามนะครับ แล้วก็คนที่ปรึกษาผมเข้ามาเยอะนะครับ ว่าพี่ผมทำระบบน้ำมันมาแล้วมันไม่จบเป็นที่อะไรนะครับหนึ่งเลยที่ผมเจอนะครับ ที่เจอบ่อยๆด้วยเป็นที่ปั๊มติ๊กนะครับ ว่าปั๊มติ๊กอะของคุณอะบางทีช่างอะครับเขาใช้ปั๊มติ๊กราคาตัวถูก ผมไม่ได้เอ่ยนะว่าคุณทำที่ไหนมา แล้วช่างเขาใช้ปั๊มติ๊กยี่ห้ออะไร แต่ผมบอกเลยว่าส่วนใหญ่ที่ผมเจอเป็นที่ปั๊มติ๊กนะครับสองให้ดูที่อิคูเลตนะครับ มีแค่2อย่างแค่นี้นะครับปั๊มติ๊ก แต่ถ้าถามผมอะที่ร้านผมที่อู่ผมอะผมรับทำอยู่7,500นะครับพร้อมปรับปั๊มติ๊กยี่ห้อนี้นะครับรับประกันปั๊มติ๊ก1เดือนนะครับปั๊มติ๊ก1ลูกได้7บาร์นะครับปั๊มติ๊กตัวถูกที่ซื้อทั่วไปตามตลาดนัดคอนถมอะตัวละ1,200ครับ ได้แค่3บาร์แล้วก็มีอาการสวิงนะครับ แล้วในท้ายฟันมาก็หายไป บางทีก็มาบางทีก็หายนะครับ เป็นที่ปั๊มติ๊กนะครับระบบน้ำมันอยากจบทักมาครับ7,500พร้อมติดตั้ง